นี้ก็เราก็เริ่ม แต่งกิ่งสางกอไปบ้างแล้ว ก็ไว้ตอนนี้ไว้เยอะไปหน่อย แต่ก็มาอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ในป่าไผ่กันบ้างเนาะ พ่อกำลังให้น้ำไผ่ ก็ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนมกราเนาะ ครึ่งวันวันวันนี้วันที่สองมกราเอง ก็หมดฝนไปแล้ว คือตอนนี้เราจะทำไผ่นอกฤดู แต่ทีเนี้ยก่อนหน้านี้น้ำมันท่วม ก็เลยเนี่ยครับ ต้นไผ่เราเลยชะงักไปช่วงนี้งอหน่อเลยไม่ค่อยออก ตอนนี้ก็เริ่มอัดให้น้ำแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาขี้วัวมาโรย นะครับ คือถ้าจะทำหน่อไม้นอกฤดูเนาะก็ อัดน้ำทุกวันครับ ต้องให้มีความชื้นในแปลงทุกวันเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเขา ถ้าแปลงถ้าสวนไหนทำเคมีก็ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เลยครับ ยูเรีย ต้นหนึ่งประมาณ สองร้อย กรัมอะเนาะ เนี่ยโรยรอบโคนต้นละราดน้ำ ประมาณหนึ่งเดือนหน่อไม้เราจะเริ่มออกแล้ว แต่ส่วนผมเนี่ยทำอินทรีย์ เดี๋ยว วันนี้จะไปขนขี้วัวมาใส่กัน ก็เนี่ยครับ หลัก หลักสำคัญในการทำหน่อไม้นอกฤดูมีอย่างเดียวเลยครับ คือการให้น้ำ หน่อไม้ที่สวนเราเนี่ยเป็นไผ่ตงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงเนาะ เป็น เป็นหน่อไม้ เอ่อ เป็นไผ่ทวายอยู่แล้ว มันออกดกอยู่แล้ว ถ้ามีความชื้นมีน้ำให้เขา ก็จริงๆมีระบบน้ำนะครับ แต่พอดี เนี่ยครับ ช่วงฝนที่ผ่านมาน้ำท่วมก็เลยรื้อออก ก็เดี๋ยวจะเอารถไถเข้ามาแหวกใหม่ ปรับปรุงสวนใหม่ก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องเดินรถแบบนี้ไปก่อน แต่ก็ไม่ได้ยากเลยครับ เรามีคลองไส้ไก่ล้อมรอบพื้นที่อะอยู่ด้านหลังเนี่ยเนาะ คือจุ่มตรงไหนมันก็เป็นน้ำหมดอะ เอาใช้เดโวดูดมาก็ลด อัดชุ่มๆเลยพ่อถ้าจะให้ออกอะนะครับ อย่างนี้ก็เราก็เริ่ม แต่งกิ่งสางกอไปบ้างแล้ว ก็ไว้ตอนนี้ไว้เยอะไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไว้เป็นร่มเงา ปกติจะไว้สามถึงห้าลำ เนี่ยช่วงที่อัดน้ำเยอะๆเนี่ยพอเริ่มอัดมาได้ พอเริ่มอัดมากี่วันแล้วน้ำ สามสี่วันแล้ว มันก็เริ่มปิ่มออกมาเงี้ย แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปหาขี้วัว จริงๆขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ใส่ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเขามาย่อยช่วยย่อยใบไผ่ตรงนี้เนี่ยครับ เริ่ม เริ่มแจก เนี่ยนะ มันก็เป็นปุ๋ยในตัวอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยเวลาผมจะใส่ปุ๋ย ต้นไม้ในสวนผักหญ้าที่เราเริ่มปลูกเนี่ยผมจะมาคุยเอาเอาดินขุยไผ่พวกนี้ไปปลูก สารอาหารสูงมาก แล้วก็อันนี้เป็นเป็นที่เราตัดกิ่งสางกอไว้ ก็เดี๋ยวรอมันแห้งก็จะมาทอนๆไปเผาถ่านต่อข้างหลัง ก็ได้น้ำส้มควันไม้ด้วย แล้วก็ได้ถ่านไปใช้ด้วย นะครับ แปลงนี้ก็แปลงนี้ปลูกที่หลัง แต่ก็เริ่มเป็นทรงแล้ว ก็มีหน่อไม้ให้ให้รับประทานได้ทั้งปีเนาะ ก็ จริงๆตรงนี้ยี่สิบห้ากอเองตอนแรกเนี่ยเนาะ แต่ก็ มีมีให้เก็บทานได้ตลอดถ้าเรามีน้ำลดเขาเงี้ย ในช่วงที่ช่วงฝนฝนมันตกเยอะๆอะไรเงี้ยหน่อไม้มันออกเยอะก็ดองใส่ขวดไว้ ผมก็เคยทำคลิปดองหน่อไม้ไปแล้ว แม่ผมก็ดองเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ทานที่กรุงเทพ เหลือก็ขายครับ แต่ส่วนมากหน่อไม้เนี่ยเอาไว้กินนะมากกว่า แม่กับแฟนชอบกิน ลดเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราปลูกทีเดียวมันก็ เก็บกินได้ตลอดอะแค่แค่รดน้ำเขาหน่อย เดี๋ยวรถไถมาปรับ ร่องใหม่ก็น่าจะเดินระบบน้ำใหม่ครับช่วงนี้ยัง ต้องเมนวลไปก่อนรถมือแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรครับเราสวนเรามีน้ำอยู่ล้อมรอบไฟเราก็ต่อไว้รอบสวนอยู่แล้ว นะครับ ผมก็เดินไฟไปที่กระท่อมเนาะแล้วก็ปักมาตั้งเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่หมดตรงคลองไส้ไก่นี่ก็จะปลูกอย่าง กล้วยเกยอะไรพวกนี้แต่พอดี พ่อก็ทำคนเดียวนะผมช่วงหลังๆนะผมไม่ค่อยได้กลับ ก็เลยจะรกหน่อยข้างบนก็เป็นตะไคร้เป็นกล้วยปลูกผสมผสมไปเรื่อยๆคืออย่างน้อยเรามีกินแน่นอนเราไม่อดแน่นอน นี่อย่างอย่างไผ่กอหลังนี่ก็ต้องสางแล้วนะ อันนี้มันแน่นไป ไผ่ตงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงเนี่ยมันแปลกอย่างครับถ้าไว้ไว้ต้นเยอะไว้ต้นลำไว้ลำต้นเยอะอย่างเงี้ยหน่อมันจะน้อยเราต้องตัดให้เหลือสักสามสามถึงห้าลำนะครับ ยิ่งเหลือน้อยเขาก็ยิ่งเหมือนกลัวเขา กลัวเขาจะตายอะเนาะ เขาก็เลยต้องขยายพันธุ์เรื่อยๆหน่อมันจะออกได้ไวถ้ายิ่งมีปุ๋ยใส่ให้เขาเนาะขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ขี้อะไรก็ได้ครับเนี่ยมาโรยโคนต้นแล้วก็เดี๋ยวเขาย่อย ย่อยตัวใบ ใบไผ่เนี่ยเป็นปุ๋ยอีกทีนึง หรือถ้าไม่ไม่มีเวลาให้ปุ๋ยก็รดน้ำให้ชุ่มอย่างเดียวครับใบไผ่มีธาตุอาหารสูงอยู่แล้ว ลดลดไปเถอะเอาโกยโกยโกยดินแถวเนี้ยกบๆหน่อยนึงให้มันมีความชื้นอ่ะเดี๋ยวเขาย่อยสลายตัวใบเอง ก็ไม่ต้องให้ก็ได้แต่ส่วนใครทำเคมีก็ ไผ่นี่ เน้นไนโตรเจนอย่างเดียวครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แตกพืบ อ่าสำหรับพี่บางคนถามว่าส่วนผมทำอินทรีย์แต่ทำไมรู้เรื่องเคมีก็ก็ไปศึกษามาบ้างนะครับผมก็ไม่ได้แอนตี้เคมีเนาะจริงๆมันก็ ยังไงอะ ถ้าใช้ถูกวิธีใช้เป็นเงี้ยมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือ ปุ๋ยมันแพง ที่สวนเลยไม่ไม่ไม่ค่อยใช้อันไหนเราทำเองอันไหนเราพึ่งตัวเองได้เราก็ไม่ เราก็ทำใช้เองดีกว่าลดการพึ่งเขานะแล้วเราทำเอง อย่างน้อยมันก็ได้กินได้ใช้อยู่ในเนี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้พามาดูพ่อให้น้ำจะทำหน่อไม้นอกฤดู ก็ เนี่ยเนาะคือไผ่ตงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงนี่อย่างเดียวเลยครับมีความชื้นให้เขายังไงก็แตกมีกินตลอดทั้งปีแน่นอน ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลูกฝรั่งการปลูกไผ่ปลูกมันเบอร์รี่มะเดื่อฝรั่งอะไรพวกนี้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปก็ได้หรือ เอ่อถ้าใครไม่สะดวกคอมเมนต์ใต้คลิปก็เพจ Facebook ชื่อ Facebook ไร่คำกวีเนาะ search ใน Facebook ก็น่าจะเจออยู่ก็สามารถกดถูกใจแล้วก็มาคุยกันได้มีคำถามอะไรผมยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกในเพจก็ Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับพี่ต้อมเว้นวรรคไร่คำกวีก็ add เพื่อนมาก่อนเนาะ add เพื่อนมาก่อนแล้วก็ค่อยทักมาไม่งั้นบางทีมันไม่เตือนผมก็ไม่เห็นด้วย บางทีมันมาเตือนเอาตอนหลังแล้วมันก็กลายเป็นว่าผมไม่ได้ตอบไม่ได้ใส่ใจไงมันก็ต้องขอโทษพี่บางท่านด้วย add friend มาเลยครับ ก็ประมาณนี้เนาะเอ่อสำหรับใครไม่สะดวกในโซเชียลก็จะโทรมาก็โทรมาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน แล้วก็ยินดีล้อมน้อมรับคำติชมจากพี่ๆทุกท่านบางทีส่วนผมมาทำสไตล์ผมเองอะเนาะก็คือเราเคยทำแบบไหนแล้วก็มาเล่าให้ฟังบางอย่างมันอาจไม่ถูกต้องตามทฤษฎีหรือพี่บางคนทำแล้วมันได้ผลอย่างอื่นวิธีอื่นมันได้ผลดีกว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับผมไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลยอันไหนดีผมจะเอามาปรับใช้ที่สวนอันไหนผมเคยทำแล้วดีผมก็จะมาบอกเล่าต่อแบบนี้ครับ ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพอน้ำหลุดวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไปแล้วครับสวัสดี